ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยลงคลิปก็เป็นช่วงที่เฉพาะช่วงนี้ประมาณว่าพื้นที่ไม่ค่อยมี ก็ยังไม่ได้ลงคลิปนะ แล้วก็ตอนนี้ผมกลับมาทำ Minecraft แล้วนะ Minecraft EP 1ในเกมเมลอนเพจแล้ว ไปดูหรือยังไปดูอย่างนี้ไม่ยังดูนอกใจอย่างนี้ โอเค EP 2พร้อมแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรกินเลย ดื่มเหล้าทั้งวันแต่ก็ไม่มีอะไรทำเลยนอกจากกลับไปเล่นใหม่ครับเพราะรู้สึกครั้งเก่าเลยจำได้ว่า มีผลระเบิดเข้าป่าทุกรอบเลย อยากจะบ้าตาย หายเลยไปเล่นใหม่ครับก็ได้วะ ขอ หาทำที่ขุดเหล็กดีกว่า วันนี้เราทำที่ขุดเหล็กเพื่อไปเนเธอร์ค่อยต่อ EP 3เอาเว้ย โอ้ย ไอ้ สรุปโฟมตายอะไรวะเนี่ย รถ เราพร้อมที่จะไปเนเธอร์แล้วไปกันดีกว่าโอ้โห ต่อ EP 3